โอ้เที่ยงบ่ายนะ เห็นป้ายไหมท่านสมาชิกผมอยู่เลียบทางด่วนตรงนี้บางยะแพรก สมาชิกแนะนำกันมาเยอะเหลือเกินนะไม่เคยมากินที่ร้านหรอกแต่ทำไมเขาทำเมนูอาหารตามสั่งอร่อยเหลือเกินผมเองก็ไม่เคยมาร้านพี่เขาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบุกเลย ร้านมาลีพูดร้านมาลีอาจจะไม่มีใครรู้จักเรียกว่าเจ๊นกดีกว่านะเมนูมากมายแต่ถ้าอยากจะมากินต้องเดินเข้าไปแต่ส่วนใหญ่โทรสั่งออนไลน์นั่นเองแต่วันนี้ CHANAVEE พาบุกถึงร้านตามผมมา ผมอยู่เลียบทางด่วนบางยะแพรก ไอ้221นั่น ด่านเก็บเงิน ร้านเจ๊นกแกจะอยู่เลียบทางด่วนตามผมมาเลย ร้านพี่เขาก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง นะส่วนใหญ่สมาชิกที่แนะนำมาแบบไม่เคยมากินที่ร้านหรอกโทรสั่ง <laughs> วันนี้ผมเองผมก็บุกเลย ร้านเป็นร้านเล็กๆคนในชุมชนก็จะมากินแต่ส่วนใหญ่โทรสั่งไปรับประทานที่บ้านนั่นเองเดี๋ยววันนี้ CHANAVEE จะพาบุกเข้าครัว ใครสะดวกอยู่แถวนี้มากินที่ร้านนะแต่ใครไม่สะดวกกริ้งเดียวรอไรเดอร์วิ่งส่งถึงบ้านเลยนั่นเองนี่ก็คือจุดที่ ให้นั่งกินนะเข้าไปที่ร้านเดี๋ยว สวัสดีพี่นกสวัสดีพี่เมาสวัสดีพี่ตาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เราได้รับการอนุญาตจากทางร้านนะไม่อยู่ดีถ้ามาแหกปากเขาตบหัวทิ่มหน่อย <laughs> พี่นกทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกำลังผัดกะเพราหมูกรอบเลยจ้า นี่พริกเบ้งๆเลยค่ะ
นี่ย้ำนะนี่ไม่ใช่หน้ามานะนี่ออเดอร์จริง
ใช่ค่ะ
ๆนี่พี่ตาก็เป็นลูกมือเชฟ พี่เมาก็ช่วยแพ็ค ส่งด้วย
ลงด้วยเช็ดทำทุกอย่าง
โอ้โห สุดยอดกินน่ะ ดูพริก พี่ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ให้พี่นกก่อนนะ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตครับพี่นกแป๊บนึงครับขออนุญาตครับ
ค่ะ
พี่นกทำเมนูอะไรอยู่
กะเพราหมูกรอบค่ะ
กะเพราหมูเอ้านี่เมนูยอดฮิตของร้านนะสิ
ถูกต้องค่ะ
แล้วพี่ตาตรงโซนพี่ตานี่เขาทำอะไรอยู่ครับของพี่ตา
อ๋อ ตอนนี้ทำก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ
ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู โอ้โห
ร้านนี้มีขายทุกอย่าง100 กว่าเมนู
100 กว่าเมนู ท่านได้ยินอย่างนี้จากพี่นกไม่ใช่ไปสั่งแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าครับตกกระบาลเลยหรอ
สนใจติดต่อเพจปู่เจ้าได้เลยจ้าสุมาลีนักอ่อน
นะครับหลักๆเลยก็คือปกติมีสั่งผ่านแอปไหม
สั่งผ่านแอปด้วยค่ะของ GrabFood
ของ GrabFood ค้นหาคำว่า
แล้วก็ foodpanda
ฟู้ดแพนด้า
ฟู้ดแพนด้า
ในฟู้ดแพนด้าท่านค้นหาคำว่า
เจนกเลียบทางด่วนเจนกเลียบทางด่วน
เจนกเรียบทางด่วนนั่นเองบอกว่าชื่อร้านแม่มาลีแบบแทบไม่มีใครรู้จักเขาเรียกว่าร้านเจนก
เลียบทางด่วนค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พี่นกปกติก็ขายกลุ่มอยู่ในกลุ่ม
เพจปู่เจ้าค่ะ
เพจปู่เจ้าแต่รายการเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่นกเข้าไปขายในกลุ่มภาพเก่าเมืองพระแดงฝั่งโน้นอีกเช่นกันพี่เมาเคยส่งไกลสุดอะ ที่ไหน
นี่ไงพี่
มหาวงศ์
บ้านฉลอง
เคยข้ามไปส่งฝั่งนู้นบ้างไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่นกแกไปตีตลาดของผมฝั่งนู้นบ้างนะกลุ่มภาพเก่าเมืองพระประแดง
สองกล่อง
โอ้ยพี่นกถามจริงเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย นี่
อ๋อฝังดินหมดเลย
พี่นกยังทำไม่หยุดเลยนะย้ำ
ใช่หมูเมื่อกี้พี่ไม่มาของสี่พญาเกือบ50 ชุดอะ
ไปเมื่อกี้นี่เอง
ไปแล้วไปเมื่อกี้ที่เข็นไป
โอ้โหฟู้ดแพนด้าค้นหาคำว่าเจนกเรียบทางด่วนตรงนี้คือเขตไหนนะพี่เมา
เจนกเรียบทางด่วน แล้วก็แก๊ปฟู้ด ปู่เจ้า
บางยะแพรกปู่เจ้า
แพร อ๋อ
โอ้โห
แล้วก็แก๊ปฟู้ด
แกฟู้ดก็มีค้นหาคำว่า
ค่ะ เจนกเรียบทางด่วนเหมือนกัน
เจนกเรียบทางด่วนเหมือนกันคือท่านสมาชิกในฝั่งปู่เจ้าแนะนำมาเยอะเหลือเกินจนผมเองขนาดเราอยู่ฝั่งนู้นนะเรายังต้องมาทำรายการที่นี่เลยเดินเข้ามาอีกประมาณ
ค่ะ 10 เมตร
10 เมตรเนี่ยนิดเดียวจะเจอเลยนั่งกินที่ร้านก็ได้หรือจะรอรับให้ไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วทางร้านก็มีคนส่งให้ต่างหากด้วยค่ะมีบริการคุณพี่เมาเป็นคนส่งค่ะ
ก็คือ พี่เมา นั่นเอง ไปไกลๆให้ทิปค่าน้ำมันรถด้วยนะเดี๋ยวนี้น้ำมันไม่ก็แพงเหลือเกินนะพี่เมาเนอะ
ก็ตา มระยะทางพี่ก็อยู่บางยะแพรกบางมดเสือท่าน้ำพระประแดงวัดลงวัดแหลมบางฝ้ายบริการฟรีค่ะ100ขึ้นไป
นึกสั่ง100 บาท
ใช่ค่ะส่งฟรี
แต่ท่านจะให้ทิปโหพี่เมาผมเองก็ขับวินอยู่ฝั่งนู้นอยู่พระประแดงอาเขตพี่เมาอากาศแม่งก็ร้อน
โอ้โหร้อน
โคตรร้อนตอนนี้แม่งแบบโอ้ heat stroke อะฮะ น้ำใจนิดนึงให้เหอะเชื่อผมนะแล้วเราจะแบบเหมือนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นเองเป็นกำลังใจให้พี่เมาเราวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนั่นเอง
ค่ะ
โอ้แล้วปกติเราเปิดขายทุกวันไหมพี่นก
ทุกวันเลยค่ะ
ไม่มีวันหยุดนอกจากว่าไปทำธุระจริงๆ
ไปหาหมอใช่ค่ะ
อ๋อพี่นก รู้ไหมว่าตัวเองอ่ะเป็นร้านที่ดังมากตอนนี้สมาชิกแนะนำมาเยอะมากทั้งๆที่อยู่ข้างในแค่นี้
ไม่รู้เลยรู้แต่ว่าหมูกรอบขายดีมากเลย
ฝากร้านเรานิดนึงพี่มด
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจหรืออยากรับประทานนะคะก็ติดตามเราได้ในเพจปู่เจ้าหรือว่าในแกร็บฟู้ดเจ๊นกเลียบทางด่วนฟู้ดแพนด้าก็เจ๊นกเลียบทางด่วนค่ะ
ครับ และเดี๋ยวผมจะให้พี่นกไปโพสต์ลงในกลุ่มภาพเก่าเมืองพระแดงฝั่งนู้นอีกเช่นกัน
ค่ะได้ค่ะ
เอาให้มันขายได้แบบโหถล่มทลายทั้งสองฝั่งไปเลยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นกขอบคุณพี่ตาขอบคุณพี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เมามากๆออเดอร์เยอะ
ฝากเบอร์โทรหน่อยมะฝากเบอร์โทร
เบอร์โทรเลยเบอร์โทร
0901973912 ค่ะ
ช้าช้าอีกครั้งหนึ่ง
0901973912ค่ะเจ๊นกเลียบทางด่วนค่ะ
โทรมาว่าวันนี้เปิดไหมเผื่อไปทำธุระหรืออะไรมีออเดอร์อะไรยังไงอยากจะรู้โทรมาเลย
ค่ะ ติดตาม โทรมาเลยค่ะ
นะครับปกติมีเพจไหม
มีค่ะ
เพจอะไรเอ่ย
อ๋อเพจไว้ตั้งมีแต่เฟซบุ๊ก
อ๋อเพจอ๋อ
มีแต่เฟซบุ๊กสุมาลีนาคอ่อน
มีในเฟซบุ๊ก แต่ใครที่อยู่ในกลุ่มของกินปู่เจ้านะครับจะรู้จักเจนกอยู่แล้วแต่เดี๋ยววันนี้ผมให้พี่นกโพสต์ในกลุ่มภาพเก่าแล้วด้วยใช่ขอบคุณพี่นกมากๆครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงปังๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นร้านอย่างนี้นะผมบอกไว้ก่อนท่านสมาชิก ทำไม่ทัน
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 เมื่อกี้เยอะมากเลย
นี่คือต้องให้พี่นกแกหยุดมาทำรายการกับผมนั่นเองครับ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านที่วันนี้มอบกำลังใจให้กันวันนี้ทะลุแสนแล้วและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ CHANAVEE จบอยู่ที่ร้านเจ๊นก
เลียบทางด่วน
เลียบทางด่วนอาหารตามสั่งที่นี่คือเขตบาง
ยาแพรกค่ะ
ฝากไว้ด้วยน้อมอกอ้อมใจนะครับอุดหนุนกันช่วยเหลือกันนะครับเราไม่ทิ้งกันแน่นอนเราชาวพระประแดงนะครับคราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันไม่ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่นกตอนแรกนะ
พี่เดี๋ยวเชิญกินข้าวก่อน
ผมก็นึกว่ามีผัดเดียวโอ้โห
เยอะพี่เมนูที่นี่เยอะมาก
เนี่ยนึกดูดิ
นี่หมดแล้วก๋วยจั๊บหมดแล้วพี่ดูเดี๋ยวหม้อหนูเนี่ย
อ๋อ
หม้อหนูเกลี้ยงเลยหนูทำตั้งแต่เช้าอ่ะ
พระเจ้า
ไอ้โต๊ะสนุก ไปเลยไปเลยเขาโอนตังมาแล้วเดี๋ยวมาเอาตังค์